สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สถานีโหราศาสตร์นานาชาติ Channel นะคะ ดิฉันอาจารย์เจี๊ยบพรประภาเป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ และคลิปนี้นะคะ อาจารย์หนูค่ะ พรรณภาสุภาธรธรรมค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์หนูค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้อาจารย์หนูมาเป็นวิทยากรนะคะอาจารย์จะวิเคราะห์ดวงดาววันสำคัญค่ะ
ค่ะ
คือวันที่ 1 พฤศจิกายน 63 นี้นะคะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะก่อนอื่นเลยหนูขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนแล้วกันนะคะ
โอเคเอาเวลาให้หน่อยหนึ่งนะคะ
ต้องให้นะคะ ไม่เชิญหนูก็ยังจะมานะคะ
ค่ะ อาจารย์คะอาจารย์จะเปิดวิชาอะไรคะ
ค่ะ เป็นวิชานี้นะคะที่จะพูดคุยกับท่านผู้ชมในวันนี้ก็คือวิชารวมศาสตร์ประยุกต์ดวงพิชัยสงครามในตอนวิเคราะห์ดวงดาวค่ะหนูจะเปิดพิเศษให้เลยนะคะสำหรับวันอาทิตย์ที่
ค่ะ
8 และวันอาทิตย์ที่ 15 พฤศจิกายน 2563 ค่ะ
ค่ะ
ในช่วงเวลา 10 โมงนะคะ 10 นาฬิกาถึงบ่าย 3
ก็คือเรียกว่าเรียนกันทั้งวัน
ทั้งวันค่ะ
2 ครั้งค่ะ
ก็คือเช้าบ่ายวันเดียวจบนะคะ ท่านสามารถเลือกได้
อ๋อวันเดียวไม่อ๋อเลือก8หรือ 15
ค่ะนะคะ หรือท่านผู้ชมรักหนูอยากมา2วันก็ได
2 วันก็ต้องจ่าย2 เท่า
้ 2 ครั้ง <laughs> ท่านผู้ชมคะสนใจมาเรียนนะคะ ของหนูสอนวันเดียวจบ ท่านผู้ชมคะวันละ 2,000 บาทนะคะ แล้วก็ค่าหนังสือต่างหากนะคะ แต่หนูจะมีชีตนะคะ มีชีตแถมให้นะคะ
อีกเพิ่มเติมค่ะ
มีชีตแถมให้ หนังสือเล่มละ 459 บาท ขายที่นี่นะคะ ที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ สาขาบางขุนนนท์สำหรับท่านที่ไม่ได้มาเรียนแต่อยากซื้อก็ได้นะคะ walk in เดินเข้ามาซื้อได้เลยนะคะ มีหนังสือจำหน่ายให้ท่านผู้ชมที่นี่ที่เดียวนะคะ หรือถ้าเผื่อว่าท่านผู้ชมนะคะ ส่งข้อความเข้ามาในเบอร์ไลน์ของหนู 0965843909 เป็นทั้งเบอร์โทร เป็นทั้งเบอร์ไลน์นะคะ หนูก็จะจัดส่งให้ท่านฟรีทั่วประเทศไทย
ค่ะเอาเป็นว่าเรียนวิชานี้แล้วจะทำอะไรได้บ้างคะอาจารย์
ค่ะ สำหรับอันนี้จริงๆเขาก็จะสามารถพยากรณ์ในวันต่างๆที่ฉันอยากจะรู้ได้นะคะ อย่างถ้าเป็นโหราศาสตร์ไทยเขาเรียกจร
ค่ะ
อาจารย์ขาดูดาวจรนะคะแต่ดวงชัยสงครามเนี่ยเราเน้นในเรื่องของหลักการคำนวณอาจารย์คะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วของวิชาของหนูเนี่ยมันก็จะเป็นในเรื่องของกลซ่อนเงื่อนหรือซ่อนเงื่อนซ่อนกล มันก็จะมีการตั้งค่าย มันก็จะมีการอ่านวิเคราะห์ดาวในแต่ละวัน
สรุปแล้วเนี่ยคือมาเรียนกับอาจารย์หนู
ค่ะ
ก็สามารถที่จะวิเคราะห์ได้อย่างที่อาจารย์หนูกำลัง่จะทำให้ดูในคลิปนี้
ใช ใช่
ถูกไหมคะ
ถูกค่ะ
ก็คือดูว่าดวงดาวไหนน่าสนใจ
ใช
ใน่แต่ละวันที่ท่านต้องการได้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ นะคะ สำหรับตัวนี้ค่ะอาจารย์คะ หนูทำมาเพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมใช้เฉพาะในประเทศนะสำหรับท่านที่สนใจอยากจะไปวิเคราะห์ต่างประเทศเนี่ยหนูไม่ได้ทำในเรื่องของต่างประเทศนะคะ
ค่ะ หมายถึงเลขของต่างประเทศอะเหรอคะ
ใช่ค่ะ เช่นอาจจะมีประเทศเพื่อนบ้านของเรา
อ๋ออันนั้นก็ไปดัดแปลงกันเอาเองแล้วกัน
อันนั้นก็คือ ท่านอาจจะเรียนกับอาจารย์ที่เปิดสอนตรงนั้นโดยตรงก็ได้นะคะ ของหนูเนี่ยอาจารย์คะ ถ้าเผื่อท่านผู้ชมสนใจสามารถโอนสำรองจองที่นั่งเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าท่านจะสะดวกในวันอาทิตย์ที่ 8 หรือวันอาทิตย์ที่ 15 ท่านผู้ชมก็เลือกระบุมา
ค่ะ ค่ะ
หรือท่านผู้ชมบางท่านบอกว่าอาจารย์คะมันไม่ว่างว่างวันนั้นว่างวันนี้ ท่านผู้ชมทักเพจนะคะคุยกับแอดมินได้เลย
ค่ะ
สามารถโอนเงินเข้าบัญชีสำรองจองที่นั่งแล้วเลือกวันเรียนเอาไว้นะคะ
โอเคบัญชีอะไรคะ
บัญชีไทยพาณิชย์ค่ะ ชื่อบัญชีนิธิปรางนะคะ พามทองหนุนค่ะ เลขที่บัญชี 119-249-6935 ท่านผู้ชมฟังไม่ทันสามารถแท็กเพจนะคะ สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ได้ แล้วก็ขอเลขที่บัญชีกับแอดมินได้นะคะ สำรองจองที่นั่งด่วนๆเลยสำหรับท่านที่สนใจอยากจะเรียนเป็นวันใดนอกเหนือจากตรงนี้นะคะ ท่านผู้ชมก็ฝากไว้ในข้อความไว้นะคะ เดี๋ยวแอดมินจะตอบ อาจารย์เจี๊ยบขาหนูอยากจะบอกว่า
ค่ะ
มันใกล้ปีใหม่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็ใกล้กับในวันที่หนูกำลังจะเปิดสำนักอย่างเป็นทางการ หนูก็เลยอยากที่จะแถมแถมแถมให้กับแฟนคลับทุกๆท่าน
อะไรเอ่ยค่ะ
ถ้าเผื่อท่านผู้ชมมานะคะ ในรายการของเราเนี่ย หนูจะให้ในเรื่องของกล6หยัก
อืม
ท่านผู้ชมจะได้ยินคุ้นหูในเรื่องของกล6หยักก็คือเลข6ตัว ถ้าเผื่อท่านมาเรียนหนูพิเศษให้โดยที่หนูอยากจะบอกว่าหนูไม่เคยให้ในห้องเรียนแบบนี้มาก่อนนะคะ แต่หนูจะให้ช่วงเนี้ย ปลายปีเป็นของขวัญ
ค่ะให้เป็นของขวัญค่ะ
นะคะ ให้เป็นของขวัญเรียกว่ากล
หกอย่าง
4เป็น1 กล4เป็น1คืออะไรอาจารย์ขาให้เลขงวดจาก6ตัวมาเหลือ4ตัว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
ไปวนเวียนกันท่านผู้ชมขานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ไปวนเวียนกันนะคะ หนูจะให้ในเรื่องของการตัดเลข
ค่ะ
หลักๆที่เคยได้ไป6ตัว ให้เหลืองวดมาเหลือ
ของแถมของขวัญนี่น่าสนใจ
4 กล 4 เป็น 1
ของแถมนี่น่าสนใจมาก
น่าสนใจบางท่านบอกอาจารย์ขาหนูมาเอาแต่ของแถม
ก็ได้ค่ะก็จ่ายเท่านี้ค่ะ
จ่ายเท่านี้นะคะท่านผู้ชมค่ะมาค่ะหนูแถมกล4เป็น1ให้ ซึ่งหนูจะบอกว่าจริงๆกล4เป็น1เนี่ยมีมูลค่า 1,000 บาท
ค่ะ
สำหรับท่านผู้ชมที่โทรมาหลังไมค์เพื่อจะให้วิเคราะห์ในแต่ละครั้งที่หนูบอกว่าหลังไมค์มีค่าใช้จ่ายทุกกรณีนี่ก็คือกล4เป็น1ก็คือมีเลขหลักๆอยู่4ตัวนะคะท่านผู้ชมค่ะ
โอเค
จากเดิมๆอาจารย์
ค่ะ6 ตัว7 ตัว
ปกติที่หนูมาให้
อืม
6ตัวอันนี้พื้นฐาน
ค่ะ
แล้วก็เฉพาะเด่นมาเลยให้เลือก1ตัว 1ก็คือตัวใดตัวหนึ่งที่ท่านผู้ชมจะเลือกได้นะคะปกติที่หนูให้แต่ถ้ามาไม่ปกติ
ค่ะ ค่ะ
วันอาทิตย์หนูไม่เคยเปิดง่ายๆปีหนึ่งอาจจะมีแค่ครั้งหรือ2ครั้งเท่านั้นท่านผู้ชมค่ะหนูจะไม่เปิดในวันอาทิตย์ง่ายๆนะคะเนื่องจากว่าหนูจะมีภารกิจแต่ถ้าเปิดท่านผู้ชมสนใจจริงๆมีจำนวนจริงๆและอยากให้มาเปิดในวันอาทิตย์นะคะท่านรวบรวมเพื่อนมาเลยค่ะเดี๋ยวหนูจะมาเปิดให้
ค่ะ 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 ค่ะ
มาอาจารย์ค่ะท่านผู้ชม
มาเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ
เข้าเรื่องแล้วนะคะ
วิเคราะห์ดวงดาวค่ะ
เดี๋ยวมีเรื่องแล้วนะคะท่านผู้ชมคะสำหรับของหนูถ้าเผื่อเป็นแฟนคลับจะทราบว่าสิ่งที่เจตนาที่หนูทำมาก็คือเลขเด่นและเลขเด่น นะคะให้เลือกเลยค่ะเลือกเอาตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย โอกาสมาเนี่ยแน่นอนเลย1ใน6ตัวนี้ยังไงต้องมาแน่นอนนะคะหนูบอกว่ายังไงก็ต้องมาแน่นอน <laughs> จะไปแล้ว
จะไปแล้วไอ้ตัวนี้
เนื่องจากว่า รีบไปหน่อยท่านผู้ชมรีบไปหน่อยเอามาดูค่ะอาจารย์เจี๊ยบค่ะ
ค่ะ
งวดวันที่1พฤศจิกายนตรงกับวันอาทิตย์
อืม
นะคะวันอาทิตย์ที่1พฤศจิกายน 2563 ตรงกับแรม1ค่ำเดือน12ปีชวดอยู่ในช่วงราศีตุล
ค่ะ
เราจะใช้ตรงนี้ค่ะมาคำนวณเพื่อที่จะหา นะคะดาวเด่นๆในเรื่องของกล6อย่างนะคะดาวเด่นในเรื่องของกล6อย่างหนูให้เด่นที่6รองที่0นะคะเด่นที่6และรองที่0ส่วนดาวประกอบนะคะมันก็จะมาจากวิธีในการคำนวณนะคะหนูมาให้ดาวประกอบตัวแรกก็คือดาวพฤหัส5อาทิตย์1เกต9แล้วก็เสาร์7อาจารย์หนูยังอยากจะบอกเลยว่าตัวเนี้ยน่ามองยังน่ามองอยู่นะเนี่ย
ค่ะ
คราวที่แล้วหนูให้เด่นไปนะคะแล้วเด่นตัวนี้มันก็มานะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้บอกว่าถ้าเกิดเป็นดาวที่หนูคัดมาให้ในเรื่องของดาวเด่นๆเลยให้ท่านผู้ชมเลือกนะคะจะมีในเรื่องของดาวศุกร์6นะคะดาวศุกร์6และดาวเสาร์7สำหรับแฟนคลับตัวยงหรือท่านที่เคยมาเรียนนะคะท่านอาจจะบอกอาจารย์คะทศนิยมล่ะคะเป็นเด่นอะไรหรือธรรมจักรเป็นเด่นอะไรถ้าท่านมาเรียนเนี่ยหนูจะสอนวิธีการในการจับให้นะคะแต่สำหรับทศนิยมมันเด่นที่5หนูถึงบอกว่าอันนี้มันยังน่ามองอยู่นะคะส่วนในเรื่องของธรรมจักรกงล้อแห่งกรรมเนี่ยมันเด่นอยู่ที่7หนูก็เลยดึงดาวเด่นสำหรับในส่วนต่างๆเช่นกล6อย่างคือ6นะคะทศนิยมคือ5แล้วก็ธรรมจักรคือ7หนูก็คัดออกมาให้ท่านผู้ชมนะคะว่าเด่นอยู่2ตัวนี้แล้วแต่ว่าท่านจะเลือก ไปจับคู่กับเลขที่ท่านชอบ อาจารย์ชอบเลขไหนคะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมชอบอาจารย์เจี๊ยบมากเลยอาจารย์เจี๊ยบจับทีไรนี่ปังทุกทีอาจารย์เจี๊ยบ
ค่ะ
ไม่ธรรมดานะคะผู้ชมค่ะห้ามเอาทองมาแปะอาจารย์นะคะ
คือ จริงๆเราชอบเลข9แต่เลข9ของอาจารย์หนูตรงนี้ไม่เด่นใช่ไหมคะแต่ก็อยู่มีส่วนค่ะ
ไม่ อ๋ออันนี้ก็มีเกณฑ์อยู่นะคะอาจารย์เจี๊ยบบอกว่าชอบเลข9ท่านผู้ชมค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เอาเด่นของแต่ละอาจารย์ก็มาจับผูกรวมกันก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ในงวดนี้หนูยังบอกว่า มันมีเลขที่มันตัดยากมันมีเลขที่แบบดูแบบอิทธิพลมันใกล้ๆกัน
ค่ะ คือ มาเรียนเถอะค่ะมาเรียนแล้วก็จะเข้าใจมากขึ้นแล้วก็คิดเองได้
ค่ะ ค่ะ ไปจับเองก็ได้อย่างที่อาจารย์เจี๊ยบบอกคิดเองได้ไปยืนรอเขากางแผงเมื่อไหร่ท่านก็ไปดึงได้เลยไม่ต้องมารอดูรายการ
ค่ะ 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 ใช่ วันเดียววันเดียวแล้วเขาต้องมีพื้นอะไรไหมคะน้องหนู
ไม่ต้องมีค่ะอาจารย์น่ารักมากเลยมีแฟนคลับ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้มาเรียนค่ะมีมาเรียนค่ะหนูก็มีวิธีการให้อ่านไม่ออก
เหรอ
เขียนเลขได้บวกเลขเป็นมาได้ค่ะ
ค่ะ
หนูจะมีเทคนิคให้นะคะ
คือไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นโหราศาสตร์หรือพื้นเลข 7ตัวอะไรไม่ต้องเลยใช่ไหมคะเอาแค่บวกเลขได้
ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย บวกเลขได้
เนาะเขียนเลขเป็น
เขียนเลขเป็นอาจารย์หนูเพิ่งเจอนะแฟนคลับน่ารักมากอ่านไม่ออก
ค่ะ
อ่านหนังสือไม่ออกเขียนหนังสือภาษาไทยก็ไม่ได้แต่บวกเลขเป็น
เป็นคนไทยหรือเปล่าคะอ๋อยังมีหลงเหลืออยู่เนาะ
เป็นคนไทยค่ะ มีหนูก็ตกใจแต่เขามาเรียนท่านผู้ชมคะความสามารถพิเศษของคนลักษณะแบบนี้คือความจำดี
อืม ค่ะ ความจำดีแล้วก็จะเก่งเรื่องคำนวณเรื่องเลข
ความจำดี ใช่จริงอาจารย์
นะคะ ค่ะ
เก่งมากแล้วก็มาเรียนเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงๆ
ค่ะ โอเคไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐานอะไรเลยนะคะแค่เขียนเลขได้บวกเลขได้ก็มาเรียนนะคะก็เป็นอีกวิชาหนึ่งนะคะมีวิชาติดตัวไว้ไม่เสียหลาย่เลยนะคะจะมีประโยชน์
นะคะ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ค่ะ ใช มีวิชาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน
อยู่นับแสนค่ะ
ท่านผู้ชมค่ะสามารถที่จะเอาไปต่อยอดทำอะไรที่ท่านต้อ่งการก็ได้นะคะ
ใช ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็ให้เกิดประโยชน์สูงที่สุดเลยเนื่องจากว่าถ้าเผื่อท่านผู้ชมมาเรียนเนี่ยท่านจะรู้ก่อนใคร
ค่ะ
ถ้ารายการเราออกไม่ทันท่านก็จะมีเลขอยู่ในมือแล้วนะคะมันสามารถคำนวณได้ตลอดทั้งชีวิตท่านผู้ชมค่ะ
ค่ะ โอเค คุ้มมากเลยค่ะแค่ 2,000
วันเดียว
วันเดียวใช้เวลาวันเดียววันอาทิตย์แทนที่จะไปโอ้ยซักพงซักผ้าตากผ้านะคะก็มาเรียน
วันเดียว จะเป็นวันเดียวที่หลายๆท่านว่างด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นะคะมาเรียนนะคะวันเดียวจบจริงๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะหรืออยากจะเช็คก่อนนะคะอ่านตรวจดวงชะตาของท่านเองก็แวะมาได้ค่ะที่สาขาบางขุนนนท์นะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
ค่ะสำหรับบางท่านเนี่ยทำไมหนูถึงบอกว่าถ้าท่านอยากเรียนวันไหนเนี่ยแจ้งแอดมินไว้ในเพจเพราะว่าบางครั้งอาจารย์วันหยุดนักขัตฤกษ์ของบางท่านเขาหยุดเขาก็อยากที่จะมาเรียนแต่ไม่เห็นว่าประกาศท่านผู้ชมแจ้งความจำนงได้เลยค่ะถ้ามีจำนวนหนูมาสอนให้
ค่ะ ค่ะ โอเค ค่ะ ค่ะโทรมาที่แอดมินของเรานะคะ 020449122 ค่ะขอบคุณอาจารย์พรรณภามากนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณอาจารย์เจี๊ยบเช่นกันค่ะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ